แม่น้ำอโนมานที หรือว่าแม่น้ำอโนมา เป็นสถานที่อธิษฐานเพศบรรพชิตของพระโพธิสัตว์หรือของพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้เสด็จออกมาออกบวชนะครับ โดยมีนายฉันทะ มหากันตกะออกติดตามพอมาถึงที่แม่น้ำอโนมานี้ ก็จึงได้อธิษฐานหรือว่าเอาเมาลีเอาดาบนะตัดเมาลี เทวดาก็ได้นำเกศเกศาไปเก็บไว้ที่เจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็พระพรหมก็ได้ นำบริขารมา ถวาย แต่สิ่งสำคัญก็เราได้มาระลึกถึง ในสถานที่ ได้มาดู เสาโศกที่ พระเจ้าโศกมหาราชนั้นได้ปักเสาไว้ มีสองต้น แต่ว่ามันก็ ทุกวันนี้ก็ ล้มลงมาหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ แต่ก็เราเห็นอยู่อย่างนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันว่า เจ้าโศกมหาราชนั้นเกิดในพศหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ในยุคสองร้อยก็ เลื่อมใสพุทธศาสนา สองร้อยสามสิบห้า ก็ทำสังคายนาครั้งที่สาม แต่สิ่งสำคัญพระองค์ก็ได้นำหลักคำสอนของพุทธศาสนาไป ปรับปรุงใช้ในราชโองการหรือว่าใน การปกครองประเทศ แล้วก็ได้นำ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติในวิถีชีวิตในราชโองการต่างๆ และสร้างสถูปนำพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานไว้ ตามที่ต่างๆ สถูปต่างๆ แล้วก็ไปปักเสาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่านี่สถานี สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประสูติ สถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรม และสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน นั้นเราก็จะได้รู้ได้เข้าใจ ในสถานที่ต่างๆ หรือว่าในสถานที่ความเป็นมา ให้เราได้ศึกษาค้นคว้า ให้รู้ความเป็นจริง ในสถานที่จริง ที่พระองค์เคยเสด็จไป แล้วก็เคย ได้ให้ เรียกว่ามีการ บันทึกสืบต่อกันมาจนถึงยุคปัจจุบัน ดังนั้นเราก็จะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าก็เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เพื่อมนุษย์โดยแท้ ดังนั้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็ได้มาแสดงธรรม โปรดเวไนยสัตว์ โปรดลูกศิษย์ หรือว่าพุทธบริษัทให้ รู้แจ้งเห็นจริง รู้ยิ่งเห็นตามธรรมที่พระองค์นั้นได้ตรัสรู้แล้ว ดังนั้นเราก็ให้พยายาม มานำมาปฏิบัติ ก็เพื่อเราจะได้มีความสุข พ้นทุกข์ปลอดภัย โชคดีมีชัยนำไปสู่ ภพภูมิดีๆ ยิ่งเราได้ปฏิบัติ ให้เข้าใจในหลักธรรมะยิ่งขึ้นแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์พ้นภัย ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร อันนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนสมควรที่ ให้เราทั้งหลายเข้าใจ ใน เรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอริยสัจสี่ มีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเราจะดับไปก่อนที่ชีวิตจะดับไป เราควรทำสิ่งที่ดีๆไว้ จะไม่ได้เดือดร้อนในภายหลัง แล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆ